สวัสดีครับ FC ของช่อง YouTube แอดหมุนเซียนมะขามพาโชค มาพบมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ FC คลิปนี้ก็อีกเช่นเคยเป็นสูตรของแอดเองนะครับ ก็ทยอยนำเสนอให้ FC ได้ชมกันนะครับ ทุกวันนะครับ ต่อจากนี้ไปจนกว่าจะออกสลากงวดวันที่ 2 พฤษภาคมนะครับ แต่น่าจะรีวิวจบก่อนนะครับ ไม่เกินวันที่ 1 นะครับ FC ตั้งใจจะให้จบวันที่ 30 รู้สึกว่ายังเหลืออีกหลายสูตรก่อนน่าจะจบวันที่ 1 ถึงจะสรุปได้ประมาณนั้นใน FC นะครับ ก็เริ่มกันเลยนะครับ ไม่เสียเวลาก่อนที่จะไปยาวๆก็มาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ตามธรรมเนียมทุกครั้งไปก่อนที่จะทำคลิปนะครับ ก็คำเตือนนะครับเป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเท่านั้นเราไม่ได้หลอกลวงหรือสนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น เราส่งเสริมให้ท่านซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียวเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณครับขอให้พี่น้อง FC โชคดีทุกท่านทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมช่อง YouTube ของแอดหงุนเซียนมะขามพาโชคตามนี้เลย FC ก็ไม่ได้ฝากอะไรก็แค่ให้ FC กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้านขวามือสุดแค่นั้นแหละนะครับก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปของแอดก็กดกระดิ่งไว้ก่อนนะครับ กดหนึ่งครั้งแล้วก็เด้งดึงขึ้นมาก็มีลูกกระดิ่งสีดำด้านบนสุดก็กดอีกหนึ่งครั้ง แค่นั้นก็เสร็จสิ้น ทีนี้แอดโพสอะไรลงไปทุกคลิปที่โพสก็จะเด้งดึงเตือนที่โทรศัพท์ของ FC แต่ละท่านทันทีนะครับ โดยเฉพาะ FC ที่กดติดตามนะครับ ถ้าไม่กดติดตามก็ไม่เด้งขึ้นเช่นเดียวกันนะครับต้องกดติดตามไว้ด้วยนะครับ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน ทีนี้ก็จะได้เห็นทุกคลิปที่แอดโพสลงไป ตามนี้นะครับ บอกกล่าว FC แล้วก็มาเริ่มกันเลย จะได้ไม่เสียเวลา FC กันนะครับ มีสองใบนะครับ ใบหนึ่งเต็มก็มาเป็นใบที่สองทีนี้แอดจะรีวิวบอกรายละเอียดใบแรกก่อนนะครับเดี๋ยวใบที่สองก็ตามมานะครับ แต่ว่าแอดจะเอาแค่4งวดสำหรับ FC ใหม่ที่เข้ามาชมนะครับถ้าเข้าชมไม่ทันก็แคปได้เลย FC แอดไม่มีหวงสูตรนะครับ ไม่มีสงวนลิขสิทธิ์ด้วยนะครับ ฟรีทุกอย่าง เข้ามาชมช่องแอดฟรีทุกอย่าง ไม่เสียสตังค์แม้แต่บาทเดียวนะครับ เอาเลยเข้ามาชมได้เลยนะครับ แคปเอาไปเลยนะครับ ทีนี้แอดก็จะบอกวิธีทำแล้วนะครับ สูตรหน่วยบนคู่คี่บวกสูตรแต้มบนนะครับ อันนี้บนแล้วนะครับ สูตรหน่วยบนคู่คี่นะครับ บวกสูตรแต้มบน สูตรใช้ 10 บนบวกหน่วยบนบวก 10 ล่าง ได้เท่าไหร่แล้วก็บวก 4 บวก 4 บวก 3 บวก 2 สูตรนี้บวกทั้งหมด FC นะครับ เริ่มตั้งแต่งวดวันที่ 1 เดือน 3 67 อันนี้น่าจะเป็นสูตรระยะกลาง แล้วก็ตอนนี้ก็ยาวไปแล้ว ก็เต็มไปแล้วหนึ่งหน้ากระดาษนะครับ เป็นสูตรระยะยาวไปแล้วนะครับ มาเลยดูงวดแรกนะครับ 25360379 อันนี้รางวัลที่ 1 ทีนี้ที่จะเอาใช้ก็คือ 0 หลัก 10 บวกหลักหน่วยรางวัลที่ 1 มาบวกหลัก 10 เลขท้าย 2 ตัว 0 บวก 3 บวก 7 นี่ครับ ก็ได้ 10 10 ก็ 0 ได้เลขคู่นะครับ สูตรคู่คี่หลักหน่วยบนนะครับ ได้เลขคู่แล้วก็มาดูแต้ม 0 บวก 4 ได้ 4 บวก 4 ได้ 8 บวก 3 ได้ 11 1 บวก 2 ได้ 3 แต้ม 0 แต้ม 4 แต้ม 8 แต้ม 1 แต้ม 3 ออก 626 หลักหน่วยบนนะครับ ออกเลขคู่ก็เข้านะครับ 0 กับ 6 แล้วก็เลขคู่เหมือนกัน แต้มมาดู 2 บวก 6 ก็ 8 แต้ม ก็เข้าแต้ม 8 อีก FC 2 สูตรนะครับ ตรงตัวไม่มี ก็เข้า 2 in 1 ไปงวดแรก งวดที่ 2 มาดูนะครับ 997 626 นะครับเนี่ย 626 นะครับ เลขท้าย 2 ตัว 78 ก็หลัก 10 บวกหลักหน่วยรางวัลที่ 1 บวกหลัก 10 เลขท้าย 2 ตัว 2 บวก 6 บวก 7 ก็ได้ 15 5 บวก 4 ได้ 9 9 บวก 4 ได้ 13 3 บวก 3 ได้ 6 6 บวก 2 ได้ 8 นะครับ นี่เลขคี่นะครับ หลักหน่วยบนทำได้เลขคี่ออก 481 1 ก็เลขคี่ก็เข้าไปเป็นงวดที่ 2 นะครับ ทีนี้ 8 บวก 1 ก็เป็น 9 แต้ม 9 เข้าเป็น 2 สูตร สูตรแต้มกับสูตรคู่คี่ ตรงตัวมีไหม มี 8 ตัวเดียว ก็เข้า 2 in 1 เป็นงวดที่ 2 เอางวดที่ 3 มาดูนะครับ 803 481 90 หลัก 10 รางวัลที่ 1 บวกหลักหน่วยรางวัลที่ 1 บวกหลัก 10 เลขท้าย 2 ตัว 8 บวก 1 บวก 9 ก็ได้ 18 ได้เลขคู่นะครับ หลักหน่วยบน แล้วก็บวก 4 ก็เป็น 12 2 บวก 4 ได้ 6 6 บวก 3 ได้ 9 9 บวก 2 ได้ 11 ก็ออก 598 ตรงตัวนะครับ เลขคู่ก็เข้าไป 9 บวก 8 ได้ 17 7 แต้มไม่เข้า มาเข้าตรงตัวนะครับ 98 ก็เข้า 2 in 1 ไปนะครับ 2 in 1 รู้สึกจะ 3 งวดติดละนะครับ เอางวดที่ 4 ที่จะบอกรายละเอียด FC ต่อไปก็บอกไปเร็วๆเลยนะครับ งวดนี้ 943 598 79 นะครับ หลัก 10 รางวัลที่ 1 บวกหลักหน่วยรางวัลที่ 1 บวกหลัก 10 เลขท้าย 2 ตัว 9 บวก 8 บวก 7 ก็ได้ 24 ได้เลขคู่นะครับ หลักหน่วยบน แล้วก็ 4 บวก 4 ได้ 8 บวก 4 ได้ 10 ได้ 12 2 บวก 3 ได้ 5 5 บวก 2 ได้ 7 ออก 116 เข้าเลขคู่นะครับ ก็ถูกไป แต้ม 1 บวก 6 ได้ 7 แต้ม เข้าแต้ม 7 ก็ถูกไป 2 สูตร 1 กับ 6 ไม่มี 2 in 1 4 งวดติดนะครับ เข้า 2 สูตร 4 งวดติด นี่งวดที่ 5 แอดจะบอกผลลัพธ์และผลที่ออกเลย จะไปเร็วๆนะครับ ทำได้ 82691 ออก 690 ก็สูตรคู่คี่หลักหน่วยบนก็เข้าไปนะครับ เลขคู่ 9 บวก 0 ได้ 9 ก็เข้า 9 แต้มนะครับ 2 in 1 อีกแล้วนะครับ 9 กับ 0 ไม่มี 2 in 1 เป็น 5 งวดติด ต่อมา 59368 ทำได้ออก 593 สูตรคู่คี่หลักหน่วยบนเข้าเลขคี่นะครับ ถูกอีกแล้วนะครับ ทีนี้สูตรแต้ม 9 บวก 3 12 แต้มไม่มีนะครับ ผิดสูตรแต้ม แต่มาเข้าสูตรตรงตัว 9 กับ 3 นะครับ ก็ 2 in 1 เป็นงวดที่ 6 นะครับ ต่อมานะครับทำได้ 60479 ออก 504 เลขคู่คี่หลักหน่วยบนก็เข้าอีกแล้วนะครับ เลขคู่นะครับ แล้วแต้มนะครับ0บวก4ได้ 4 แต้ม นี่เข้าแต้ม 4 อีกแล้ว 2 in 1 อีกแล้ว FC ทีนี้มาตรงตัว 0 กับ 4 อีก FC นะครับ 3 in 1 นะครับ 2 in 1 มา 6 งวด 3 in 1 งวดที่ 7 เข้าดีจริงๆใน FC เอาต่อมาทำได้ 71580 ออก 503 นะครับทำได้เลขคี่หลักหน่วยบนก็ออกเลขคี่ 3 นะครับ0บวก3ได้ 3 แต้มไม่มีนะครับ ก็เข้าสูตรเดียวเลขคี่นะครับ สูตรคู่คี่หลักหน่วยบน ต่อมา 15924 ออก 336 ทำได้เลขคี่ออกเลขคู่ผิดนะครับ สูตรคู่คี่ทีนี้3บวก9ได้แต้ม 9 ก็เข้าสูตรแต้มไปนะครับ ตรงตัวไม่มีก็เข้าสูตรเดียวสูตรแต้ม ต่อมา 15924 ออก 041 นะครับทำได้เลขคี่ตรงตัวด้วยก็ออกเลขคี่ 1 ตรงตัวนะครับ ถูกไป4บวก1ได้แต้ม 5 เข้าแต้ม 5 อีกครับ 2 in 1 นะครับ ทีนี้ 3 in 1 เนาะเข้า 4 กับ 1 ตรงตัวอีกครับ 3 in 1 นะครับ อีกแล้วครับท่านต่อมา 93702 ออก 867 หลักหน่วยเลขท้ายรางวัลที่ 1 นะครับ เลขคี่ออกเลขคี่ก็ถูก6บวก7ได้ 3 แต้ม เข้าแต้ม 3 อีกนะครับ ก็ถูก 2 in 1 ไปนะครับ 2 สูตร ต่อมา 593 อ้าวตายแล้วแอดเพลินคนเดียวอีกแล้ว ขออภัย FC ขออภัย FC แอดเพลินตั้งแต่หมดนี้แล้วมั้งเนี่ย <coughs> ทวนทั้งหมดนี้เลยเนี่ย 71580 นะครับ เข้านะครับ สูตรคู่คี่หลักหน่วยบนก็เข้า 3 ไปนะครับ 03 ก็ไม่มีก็เข้าสูตรแต้มได้สูตรคู่คี่ไป ต่อมา 15924 ทำได้เลขคี่ออกเลขคู่หลักหน่วยบนผิด มาเข้าสูตรแต้ม3บวก6ได้ 9 แต้ม เข้าสูตรแต้มอย่างเดียวนะครับ ต่อมา 15924 ออก 041 เข้า 1 ตรงตัวเลขคี่สูตรหลักหน่วยบนนะครับ คู่คี่เข้า 1 สูตร4บวก1ได้ 5 แต้มเข้าสูตรแต้มนะครับ 2 สูตร 4 กับ 1 ตรงตัว 3 สูตร 3 in 1 นะครับ ทีนี้ ต่อมานะครับ ทำได้ 93702 ออก 867 นะครับ ทำได้เลขคี่ออกเลขคี่หลักหน่วยบนก็เข้าไป6บวก7ได้ 3 แต้มก็เข้าแต้ม 3 อีกนะครับ ก็เข้า 2 in 1 ไป ต่อมา 59368 ออก 606 ทำได้เลขคี่ออกเลขคู่หลักหน่วยบนผิดนะครับ0บวก6ได้ 6 แต้มก็เข้าแต้ม 6 ถูกนะครับสูตรแต้มเข้าไป นะครับ ตรงตัวไม่มีก็เข้าสูตรเดียวแต้มนะครับต่อมา 59368 ออก 62662 สูตรคู่คี่ผิดนะครับ เข้าสูตรแต้ม6บวก2ได้ 8 แต้มเข้าสูตรแต้มไป นะครับ ยังไม่ผิดเลยนะครับสูตรหน้ากระดาษ เข้า 1 2 3 สูตรนะครับ เอางวดนี้นะครับทำได้15924 ออก 665 เข้าสูตรแต้มก็เข้าไปหลักหน่วยบนนะครับ6บวก5ได้ 11ได้ 1 แต้มตรงตัวอีกครับ FC กับ 2 in 1 ไปนะครับสูตรแต้มกับสูตรคู่คี่ต่อมา งวดนี้60479 ออก 962 นะครับ ทำได้เลขคู่ออกเลขคู่หลักหน่วยบนถูกไป6บวก2 8 แต้มไม่มี นะครับก็เข้าสูตรเดียวนะครับสูตรคู่คี่ต่อมาทำได้82691 ออก 044 หลักหน่วยบนทำได้เลขคู่ออกเลขคู่ถูกนะครับ4บวก4 8 แต้มก็เข้าแต้ม 8 ตรงตัวอีกครับ ถูก นะครับ2สูตรนะครับ2สูตร ต่อมานะครับทำได้15924 นะครับ ออก 221 ตรงตัวอีกเลขคี่หลักหน่วยบนก็เข้าไป2บวก1 3 แต้มไม่มีนะครับแต่มาเข้าตรงตัว 2 1นะครับก็เข้า 2 in 1 ไป 2 สูตรนะครับ ต่อมา60479 ออก 843 ทำได้เลขคู่ออกเลขคี่หลักหน่วยบนผิดนะครับ ต่อมาสูตรแต้ม4บวก3 7 แต้มเข้าแต้ม 7 นะครับถูกไป 1 สูตรต่อมาทำได้3 7 1 4 6 นะครับ ออก 863 ก็ทำได้เลขคี่ออกเลขคี่หลักหน่วยบนถูกนะครับตรงตัวด้วย6บวก3ได้ 9 แต้มไม่เข้านะครับตรงตัว 6 กับ 3 เข้า 2 in 1 2 สูตรนะครับ ต่อมา15924 ออก 209 ทำได้หลักหน่วยเลขคี่ออกเลขคี่ถูกนะครับ0บวก9ได้9แต้มสูตรแต้มก็เข้าอีกครับ2สูตร 2 in 1 นะครับ ก็เข้าแค่2สูตรนะครับ ต่อมาทำได้4 8 2 5 7นะครับออก779ทำได้เลขคู่ออกเลขคี่ผิด7บวก9 6แต้มผิดนะครับ โอ้งวดนี้งวดแรกนะครับที่ผิด3สูตรไม่เข้าเลยสักสูตร นะครับสูตรบนผิดงวดแรก ต่อมา8 2 6 9 1ออก700นะครับทำได้เลขคู่หลักหน่วยบนออกเลขคู่นะครับ00ก็ถูกไป0บวก0แต้ม0ไม่เข้านะครับก็เข้าแต้มสูตรเดียว เลข <coughs> สูตรคู่คี่หลักหน่วยบน ต่อมาทำได้5 9 3 6 8ออก3 7 7ทำได้เลขคี่หลักหน่วยบนออกเลขคี่ก็ถูกไป7บวก7ได้4แต้มไม่เข้านะครับก็เข้าสูตรเดียว ต่อมา9 3 7 0 2ออก8 9 4ทำได้เลขคี่ออกเลขคู่ผิดนะครับ9บวก4ได้3แต้ม เข้าแต้ม3ถูกสูตรแต้มนะครับก็เข้าสูตรเดียว ต่อมานะครับ8 2 6 9 1ออก5 6 3ทำได้เลขคู่ออกเลขคี่หลักหน่วยบนผิด6บวก3ได้9แต้มเข้านะครับสูตรแต้ม ทีนี้สุดท้ายท้ายสุดทำได้2 6 0 3 5ออก6 8 7นะครับทำได้เลขคู่ออกเลขคี่ผิดนะครับหลักหน่วยบน8บวก5 8บวก7ได้5แต้มก็เข้าแต้ม5ถูกสูตรแต้มนะครับ ก็เข้า1สูตรนะครับสรุปยังผิดงวดเดียวเอามาดู อีก1ใบนะครับนี่อีก1ใบ ทำได้8 2 6 9 1งวดที่ผ่านมานะครับออก227นะครับ ก็ทำได้เลขคี่ออกเลขคู่หลักหน่วยบนนะครับก็ผิดไป2บวก7ได้9แต้มก็เข้าแต้ม9นะครับเข้าสู่แต้ม ตรงตัว2กับ7ไม่มีก็เข้าสู่แต้มสูตรเดียวต่อมางวดใหม่ล่าสุดนะครับ2 6 6 2 2 7 8 5หลัก10รางวัลที่1บวกหลักหน่วยรางวัลที่1บวกหลัก10เลขท้าย2ตัว2บวก7บวก8ก็ได้7แต้ม เลขคู่คี่หลักหน่วยบน งวด2พฤษภาคมถ้าเข้าก็จะเป็นเลขคี่ เลขคี่ก็จะมี1 3 5 7 9นะครับทีนี้มาดูแต้ม7บวก4ได้11 1บวก4ได้5 5บวก3ได้8 8บวก2ได้10ก็0 7 1 5 8 0นะครับอันนี้คือสูตร คู่คี่หลักหน่วยบน แล้วก็สูตรแต้มบน แล้วก็สูตรตรงตัว 3 in 1 นะครับ ทีนี้มาดูแอดก็ทำไว้หมดแล้วเช่นเดียวกันนะครับ FC ไม่ต้องเสียเวลาให้มากมาย แอดทำไว้สำเร็จเรียบร้อยนะครับ มาดูกัน ยกมาทั้งแผงเลยอีกเช่นเดียวกันเนี่ย 22785 นะครับเนี่ย ตามนี้ก็ได้เลขคี่นะครับ หลักหน่วยบน ถ้าเข้าตามสูตรก็ 13579 นะครับ แต้มก็แต้ม 7 แต้ม 5 เอ้ย แต้ม 7 แต้ม 1 แต้ม 5 แต้ม 8 แต้ม 0 ตามนี้ ทีนี้ล็อกสำเร็จนะครับ ก็มีแต้ม 7 ก็ 0798615243 แต้ม 1 ก็ 0192837465 แต้ม 5 ก็ 0541328796 แต้ม 8 ก็ 089944536271 เลขคู่จะมี 6 ชุดนะครับ ต่อมาแต้ม 0 ก็ 6 ชุดเช่นกัน เลขคู่ 009182736455 นะครับ ตามนี้เลย FC ของบนนะครับ หลักหน่วยบนแล้วก็สูตรแต้มบนเนี่ย เลขคู่จะมี 2 เลขคี่จะมี 3 นะครับ ทีนี้แอดทำในหลักหน่วยบนได้เลขคี่นะครับ แต่เข้าตามสูตรแอดก็จะมี อันนี้กลับตัวนะครับ เป็น 89 FC นะครับ บน 89 นะครับ แล้วก็เอาหลักร้อยมาใส่ก็ เอาอะไรมาใส่ก็ใส่ไป 89 นะครับ ถ้าเข้าตามสูตรนี้นะครับ เลขคี่หลักหน่วยบนก็จะเป็น 89 นะครับ ตามนี้ ต่อมาแต้ม 1 เนี่ย แอดหมายมั่นปั้นมือแต้ม 1 นะครับ ขออภัย FC นี่แต้ม 1 อีกแล้ว แต้ม 1 ทั้งบนทั้งล่างเลย FC นี่ ไม่รู้เป็นไร แอดชอบแต้ม 1 ทั้งบนทั้งล่างเลย คลิปก่อนก็แต้ม 1 นะครับ อันเนี้ย 0192837465 เนี่ย แอดเต็ง 65 มากๆ เลย FC นะครับ แต้ม 1 รองมาก็คือ 89 แค่นี้เลยนะครับ ที่แอดอยากแนะนำ FC แต่ส่วน FC ชอบชุดไหนอย่างไรก็แล้วแต่ FC นะครับ แอดไม่ก้าวล่วงความคิดเห็นของ FC นะครับ แต่ละท่านคิดเอง วิจารณญาณในการรับชม ตัดสินใจกันเอาเอง ส่วนแอดก็ที่บอกนี่แหละนะครับ ตามนี้เลย FC ชอบไหมล่ะ ชอบก็จัดไป หรือว่าแต้ม 5 แต้ม 8 แต้ม 0 ก็ตามนี้ อันนี้ล็อกสำเร็จรูปนะครับ ชอบชุดไหนยกเอาไปซื้อได้เลย FC อันนี้บนนะครับ สุดท้ายนี้ FC ที่เข้ามาชมช่อง YouTube แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคเนาะ จงสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ไม่เจ็บไม่ไข้ รอดพ้นจากภยันตรายทั้งหลายทั้งปวง เสี่ยงโชคซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล จะเสี่ยงโชคชนิดใดๆ ก็ขอให้โชคดี ถูกรางวัลกันทุกท่านทุกคนนะครับ FC คลิปนี้ก็โชคดี สวัสดีครับผม